เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ ตอนตัวอย่างละครพรหมลิขิตปล่อยออกมา และปรากฏว่ามีหนุ่มเกรทวรินทร์ร่วมแสดงด้วย เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มเกรทถึงการมารับบทในละครเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ายากท้าทาย และต้องเป็นการถ่ายทำที่ปกปิดไม่ให้คนอื่นรู้ แต่มีคนหนึ่งที่รู้มาตลอดค่ะ
เรียกว่าปกปิดไหมเป็นความลับใช่ไหมเป็นความลับเป็นความลับมานานจริงๆถ้าถามผมไม่ได้อึดอัดอะไรมากนะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า ถ้าเปิดตัวในเวลาที่เหมาะสมก็ดีผมก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันนะครับเป็นคุณหลวงไทสะสิ่งแรกที่ท้าทายเลยคือบท คือ dialogue การพูด แล้วก็ด้วย inner แล้วก็อย่างเป็นตัวละครที่ เป็นขุนหลวงที่เป็นกษัตริย์ที่มีอยู่จริงในอดีตอะไรเงี้ยนี่ก็เป็น อีกพลังอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า ต้องแบกอะไรเงี้ยฮะก็ท้าทายมากครับเรียกได้ว่าเป็น ประสบการณ์การทำงาน ในบทบาทใหม่ๆของเราที่ไม่เหมือนเรื่องอื่นคำราชาศัพท์อะไรเงี้ยคือ พูดห้ามผิดอ่ะ
ต้องถูกต้อง
ต้องถูกต้องแล้วมันเติมตามความเข้าใจของเราไม่ได้ แล้วก็มีฉากแบบอยู่บนบัลลังก์ต้องพูดต้องอะไรเงี้ยมันใช้พลังเยอะแล้วก็ใช้สมาธิที่สูงมากๆเคยมีแบบไปถ่ายที่แบบ outdoor เงี้ยเมืองโบราณที่มีสถานที่ท่องเที่ยวใช่ป่ะ
มีนักท่องเที่ยว
คน นักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติคนไทยผสมปนเปพี่เกตอย่าหันไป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 อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเราก็แบบ ก็จริงจังเหมือนกันนะ
การแบบว่าอะไรให้
จริงจังเหมือนกันนะแมวรู้แมวที่บ้านรู้ว่า เนี่ยมนุษย์เล่นนะอะไรอย่างงี้แม่
ว่ากลับไป
แบบว่าคุยกับแมว
ต่อบทกันเหรอคะ
ต่อบทกับแม่ ดูน่ารักนะ
น่ารัก
ดูน่ารัก
แล้วคนที่เขาไปดูแมวที่ห้องเขารู้ไหมคะ
พ่อแม่รู้เลยครอบครัวรู้เลย
กำลังจะหมายถึงว่าคนที่ไปดูแมวก็คือมีพ่อแม่
ใช่พ่อกับแม่น้องรู้ใช่ใช่ ตอบยังไงให้ดูมีพิรุธใช่
จริงๆแล้วถ้าขยี้ได้ก็อยากขยี้บรรดาแมวของเกรทนะคะ อยากรู้ว่าตอนนี้เกรทกำลังพูดถึงใคร เอ้ย พูดถึงเรื่องอะไรบ้างอะค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง